อร่อยไหมครับ อร่อยทานเยอะๆนะ ใครมาวัดกลางคูเวียงแล้วบ่นว่าหิวกระโดดให้กินขนมโอ้ อร่อย นี่เขาเรียกยอแม่ครัว นะพอยอแม่ครัวเนี่ยพอได้ยินก็อร่อยนะ แป้งกระโดดเลย นะ บางคนก็มีการขาดตกบกพร่องไปบ้าง ก็ขอกราบประทานอภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยเลยกันครับ ถ้าหากว่าพี่น้องทานอร่อยถูกใจพี่น้อง ก็ขอให้ความดีอันนี้ จงโมทนาให้กับคณะแม่ครัวของเรา นะ
ครับ
เอาบอกว่าไป
แสดงว่าชาไทยอร่อยมากเลย <laughs>
นะครับก็เรียนเชิญนะครับทุกท่าน รับประทานอาหารไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบ ค่อยๆรับประทาน นะครับทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะทานขนมก็ เรียนเชิญนะครับไม่ว่าจะเป็นไอศกรีมน้ำส้มขนมบ้าบิ่นกล้วยทอด หรือว่าจะเป็นกาแฟโอวัลติน เลือกทานได้ตามอัธยาศัย นะครับเมื่อทุกท่านรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อร่อยไหมครับ อร่อยไหม อร่อย
ในการ ร่วมกันถวายเทียนจำนำพรรษา นะครับซึ่งการถวายเทียนจำนำพรรษานั้นก็ได้อานิสงส์ผลบุญ นะครับไม่ว่า สว่างไสวรุ่งเรืองนะครับผู้ถวายย่อมเจริญนะครับเจริญด้วยลาภด้วยยศ นะครับมีผู้คนสรรเสริญเยินยอเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้แล้วอานิสงส์ผลบุญนะครับก็จะทำให้คลี่คลายเรื่องราวต่างๆนะครับที่มีปัญหาร้ายกลับกลายเป็นดี นะครับแล้วก็อานิสงส์ผลบุญนั้น ย่อมเจริญไปถึงมิตรและบริวารด้วย
หมดยังพี่หมดยัง
อานิสงส์ผลบุญ ที่เราท่านทั้งหลาย นะครับได้ร่วมกันสร้างจากการถวายเทียนจำพรรษา นะครับซึ่งวันนี้ ทุกท่านก็ได้ร่วมกันสร้างบุญในส่วนนี้หลายวัดด้วยกัน ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน นะครับพร้อมกันนี้ ก็ขอให้ทุกท่านนั้นมีแต่ความสุขความเจริญในโอกาสภายภาคหน้า
โอ้โห เก้าวัดเขาเรียกก้าวหน้า
เออเก้าวัด
เออก้าวหน้าก้าวหน้า เออ เดี๋ยว
ส่วนห้องน้ำนะครับห้องน้ำ ถ้าถ้าหันหน้าเข้ามาที่ โรงครัวนะครับหรือมาที่ศาลาทำบุญ
ได้ยินนะ แม่ครัวอุตลกเลยว่าก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก
ก็จะมีทั้งซ้ายทั้งขวาของท่านนะครับถ้าทางขวาก็หน้า ศาลา นะครับทานเสร็จแล้วเข้าห้องน้ำห้องสุขาเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะได้ร่วมกันประกอบพิธีถวายเทียนจำพรรษานะครับ ในระหว่างนี้ก็ให้ทุกท่านได้ทานอาหาร นะครับไปพลางๆก่อนนะครับให้อิ่มท้องให้สบายอกสบายใจกันเสียก่อน นะครับหรือท่านใดที่ รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับจะเดินเที่ยวอาณาบริเวณวัดนะครับก็เรียนเชิญ นะครับซึ่งวัดกลางคูเวียงนั้นก็ มีตลาดน้ำนะครับตลาดน้ำก็อยู่ทางด้าน
ใจเย็นๆนะรับประทานไปอาหารทุกอย่างไม่มีหมด ไม่มีหมด ผมบอกไว้เลยนะ นั่นนะ
อาจารย์นี่เลย